หลวงตาสินทรัพย์ยังบอกไม่ให้กูบวชล่าสุดที่กูไปกราบท่านมา
กูบอกแล้ววงการนี้เถื่อนไม่เจ๋งจริงๆอยู่ไม่ได้นะกูเคยบอกไอ้เบียร์มาแล้วมันพูดอยู่ไอ้เบียร์
ท่านบอกมึงอย่าบวชเลยมึงอยู่ไม่ได้หรอกเชื่อกูท่านพูดแบบนี้กูเลยมึงอยู่ไม่ได้เชื่อกูวงการนี้มันเถื่อนมึงได้ฟังคลิปหรือเปล่า
มึงอย่าบวชเลยไอ้เบียร์ว่างั้น มึงบวชแล้วมึงอยู่ไม่ได้หรอกกูพูดอย่างเงี้ยกูพูด 2-3 ครั้งมันมานะ เพราะอะไรเพราะวงการนี้มันเถื่อน <laughs> ยิ่งกว่า อะไรอีกนะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรอก ทุกวันนี้เนาะเพราะมียศมีศักดิ์ก็ซื้อขายกันไงแล้วก็พวกนี้ก็จะมาบังคับ พระเล็กๆน้อยๆอย่างพระสิ้นคิดอย่างเงี้ยถ้าพระสิ้นคิดไม่ทำตามก็อยู่ยากไง
หลวงพ่อกันหาหลวงพ่ออินทวาย หลวงตาสินทรัพย์พระอาจารย์ต้น สี่รูปเนี้ยบอกกูหมดเลยว่าไม่ต้องบวช
กูเลยเตือนไอ้เบียร์ไงด้วยความหวังดีมึงอย่าบวชนะเบียร์บวชแล้วอยู่ไม่ได้ นะมึงอยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว แต่มึงอย่าด่าแก๊งแครอทมากนักนะ <laughs>